วันนี้ทางสสก้าวไกลที่ได้มาพบกับ พี่น้องบางกลอยเนี่ยทราบว่าคือจริงๆจะมาเพื่อจะช่วยประกันตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเราได้คุยกับ ทั้งพรรคนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยพี่น้อง ถูก คุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วก็คุยกันแล้วก็เป็นมติของพรรคว่าเราจะไปประกันแล้วก็โฆษกพรรคก็ได้ชี้แจงพวกเราเตรียมเอกสารทุกคนพร้อมหมดนะฮะที่จะมาประกันทีนี้ทราบข่าวว่า มีหมายศาลให้ปล่อยนะครับเบื้องต้นคือเราก็ดีใจที่พี่น้องไม่ได้อยู่ข้างในนะครับแต่ว่าวันนี้อย่างน้อยก็คือเราตั้งใจแล้วครับเราอยากมาให้กำลังใจมารับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับเพื่อที่พวกเราจะได้กลับไปว่าจะวางแผนหรือว่าจะมีแนวทางในระบบสภาในบทบาทของสสยังไงต่อไปครับ
ค่ะเท่าที่มาฟังนะคะพบกับชาวบ้านที่ถูก คุมขังในเรือนจำอะไรเงี้ยได้รับฟัง
ครับ
เหตุการณ์ต่างๆจากชาวบ้านมีเรื่องไหนที่เราเป็นกังวลถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือ การปฏิบัติทางกฎหมายบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเท่าที่ผมฟังจากฝ่ายเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาดำเนินการโดยละมุมละม่อมนะครับแต่ถ้าฟังจากชาวบ้านเนี่ยก็คือว่ามีการใช้วิธีการบังคับขึ้น รถเหมือนกันนะครับมีการใช้คือรายละเอียดเช่นการ คือไม่ได้คุยกันดีๆครับแยกคนออกไปบังคับขึ้น ยานพาหนะอาจจะเป็นฮออาจจะเป็นรถอะไรพวกนี้เขาเท่า ที่ทราบนี่นะครับอันนี้ผมคิดว่าส่วนหนึ่งแล้วที่มันข้อเท็จจริงหรือว่าสิ่งที่ปรากฏไม่ตรงกับระหว่างชาวบ้านกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ได้สื่อสารนะครับ
อือฮึอย่างที่วันนี้ได้ฟังแล้วมีเหตุการณ์ไหนที่เรา เป็นกังวลแล้ว คิดว่าจะนำไปสู่เรื่องของการตรวจสอบอะไรในสภาผู้แทนราษฎรยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเราก็เป็นห่วงครับว่าการปล่อยครั้งนี้เนี่ยครับว่าจะเป็นการปล่อย ที่มีนัยยะอย่างไรนะครับแล้ว เราคิดว่ามันมีกลไกที่มันมีอยู่แล้วเราอยากจะให้กลไกนี้ดำเนินการนะครับผมคิดว่าหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ที่1นะครับเรื่องรัฐธรรมนูญก็มีแล้วก็พรบอุทยานที่จริงๆแล้วพรบอุทยานปี62เนี่ย ในมาตราที่64เนี่ยชาวบ้านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาอยู่ก่อนที่กฎหมายประกาศหรือว่าตามมติครม.ต่างๆที่เป็นเงื่อนไขนะครับและที่สำคัญมันมีคณะกรรมการที่รัฐมนตรีได้ลงนามแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือวันที่16เนี่ยมีการลงนามข้อตกลงร่วมกันนะครับมีรัฐมนตรีมีผู้บริหารกระทรวงนะครับผมคิดว่าอันนี้แหละคือพื้นที่กลางที่จะทำให้ทุกส่วนได้มาคุยกันบนพื้นฐานข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับผมคิดว่าอันนี้มันมีเครื่องมืออยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าถ้าเราไม่ยึดกระบวนการที่ออกแบบโดยรัฐและข้อตกลงของประชาชนนะครับมันมีกระบวนการพิเศษเข้ามาอันนี้ผมคิดว่าเราเป็นห่วงครับ
อันนี้ก็คือถ้าตรวจนำจะเข้าไป ตรวจสอบอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ทางสสและคนในพรรคจะต้องไปคุยกันต่อว่าเราจะมีรูปแบบมีกระบวนการยังไงแต่ว่าตอนนี้ผมเนี่ยเป็นห่วงคือว่าพี่น้องที่ออกมาเนี่ยถ้าเข้ากลับไปอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับ เขาผมคิดว่าความระแวงนะครับความเป็นห่วงว่าจะปลอดภัยไหมหรือว่าจะมีการเข้าไปคุกคามหรือเปล่าผมคิดว่านี่เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนเป็นห่วงแล้วเรื่องที่สองคือความช่วยเหลือจากข้างนอกนะครับคือ ถ้าปีนี้ไม่ได้ทำไร่นะครับหมายความว่าคนในหมู่บ้านนะครับคนที่มีปัญหาเนี่ยจะไม่มีข้าวกินไม่มีอาหารกินตอนนี้ผมคิดว่าการช่วยเหลือนะครับจากภายนอกไม่ว่าคนที่รับความเป็นธรรมหรือว่าอย่างเครือข่ายที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ก็มีข้าวอยู่หลายกลุ่มจะส่งเข้าไปจะส่งยังไงถ้าพี่น้องกลับเข้าไปอยู่หมู่บ้านผมคิดว่าอันนี้เร่งด่วนที่สุดก็คือว่าจะทำให้พี่น้องเนี่ยมีความรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็ ความช่วยเหลือจากภายนอกเนี่ยเข้าถึงพี่น้องจริงๆเนี่ยโดยไม่ถูกกีดกันเนี่ยได้อย่างไรผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นเร่งด่วนที่จะต้องมาหารือกันว่าจะมีรูปแบบวิธีการยังไงครับ
ค่ะซึ่งคือทางเจ้าหน้าที่ทางอุทยานเองทางกระทรวงทรัพย์ก็ยืนยันเรื่องของการใช้สิทธิตามกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่เรามองว่าเรื่องของการเปิดรับทางด้านของมนุษยธรรมเนี่ยเป็นไงคะ
จริงๆแล้วก็คือถ้าเอากรอบกฎหมายมาว่านะครับมัน ชุมชนที่อยู่ในเขตอุทยานเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะครับทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่ 4,000 ชุมชน นะครับบ้านผมก็อยู่ในเขตอุทยานนะครับรถก็ขับผ่านทุกวันเจ้าหน้าที่ก็ตรวจว่าเข้าไปในป่าไหมหมายถึงว่าเข้าไปทำลายป่าไหมครับชุมชนมันมีอยู่แล้วครับเพราะนั้นการที่กีดกันชุมชนสัญจรหรือว่า ชุมชนที่เข้าไปหากันเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่ามันมีประเด็นอะไรซ่อนเร้นที่กีดกันการช่วยเหลือหรือเปล่าครับ
นี่เห็นว่าทางกรรมาธิการที่ดินก็จะลงพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับวันที่10 11ครับ
ค่ะ
ก็มาดูข้อเท็จจริง นะครับในเรื่องของ ที่เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ร้องเรียนไปยังกรรมาธิการ จริงๆผมว่า แนวทางธง หลักในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมีร่วมกันอยู่แล้ว MOU อยู่แล้วนะครับแต่ก็เป็นตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมต้อง จับกลุ่มชาวบ้านนะฮะแล้วทำไมต้องเอาชาวบ้านเข้าคุกเข้าตารางซึ่ง MOU ที่รัฐบาลให้ไว้กับชาวบ้านเนี่ยก็เป็นทางทิศทางที่ดีแล้ว นะครับคณะทำงานก็ดีเป็นทิศทางที่ดีแล้วนะครับในการที่จะแสวงหาเวทีร่วมกันในการแก้ไขปัญหา แต่ทราบข่าวทีหลังว่าไอ้ข้อตกลงเหล่านั้นเนี่ย นะครับไม่ได้ถูกปฏิบัติ นี่คือข้อเป็นห่วงกังวลของพวกเรากรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เราต้องการที่จะลงที่วันที่ 10 11เนี่ยเพื่อเป็นเวทีกลาง นะครับในการที่จะ ไต่สวนหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันของพี่น้อง นะครับและระหว่างที่ คณะทำงานได้ทำงานอยู่เนี่ยนะครับรัฐไม่ควรที่จะต้องใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับมาดำเนินการกับชาวบ้าน ตราบใดที่แนวทางร่วมกันยังไม่ชัดเจนเนี่ยรัฐไม่ควรที่จะใช้มาตรการที่รุนแรง ซึ่งเป็นหลักที่ขัดต่อสิทธิมนุษยชน ขัดต่อหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญ ขัด ต่อ MOU ที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ ดื้อรั้นอะไรมากมายขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเขาต้องการที่จะแสวงหาแนวทางนโยบายของรัฐในการแก้ไขปัญหาของพวกเขาให้อยู่ตามสิทธิความเป็นชุมชนดั้งเดิมดังนั้นผมคิดว่ารัฐ นะครับต้องให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะครับให้คณะทำงานได้ทำงานไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลไกกรรมาธิการก็จะ ลงมาร่วมเราได้เชิญ UN มาด้วยนะครับเพื่อที่จะ หารือแนวทางในระดับพื้นที่นะครับแล้วก็นำไปสู่ขยายในระดับนโยบายเพื่อที่จะได้ เสนอข้อคิดเห็นต่อรัฐมนตรีต่อคณะรัฐบาล ในแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่มันเป็นรูปธรรม และ ถูกรับรองไว้ สำหรับทุกฝ่าย หรือเป็นเขาเรียกว่า พอใจกับทุกๆฝ่ายนะครับ ดังนั้นข้อเรียกร้องเบื้องต้นข้อกังวลเรื่องเบื้องต้นเนี่ยรัฐบาลไม่ควรที่จะต้องใช้การดำเนินคดีความครับ ใช้เวทีในการแก้ไขปัญหาอย่างมีส่วนร่วมเถอะนะครับร่วมกันหาทางออกร่วมกันซึ่งหลักในการแก้ไขปัญหาตามกฎหมายมันก็มีอยู่แล้ว นะครับขอให้รัฐได้เปิดรับเรื่องสิทธิของพวกเขา ครับก็คงจะมาวันที่10ที่11ครับ
ที่
ชาติพันธุ์
ค่ะ ในฐานะของเนี่ยค่ะสสชาติพันธุ์แล้วก็มองปัญหาเรื่องของ พี่น้องบางกลอยตอนนี้คือมันเป็น ของขยับไหมหน่อย รู้สึกว่ากรณีนี้มันเห็นถึงเรื่องของปัญหาของชาติพันธุ์ที่มันยัง
ครับ
คืออยู่ยังไงไหมคะ
ครับ ผมมองอย่างนี้นะฮะในฐานะ เป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้อง ทุกกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์นะครับ ผมมองเห็น วิกฤตนี้จะต้องเป็นโอกาสที่แก้ไขอย่าง เป็นรูปธรรม แล้วก็บูรณาการความชัดเจนของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะที่อยู่กับป่านะฮะปัญหา ที่ดินที่อยู่อย่างได้แล้วจากเหตุการณ์บางกลอยใจแผ่นดิน เคสกรณีนี้นะครับ ข้อสังเกตและรัฐจะต้องมาพิจารณาร่วมกันแล้ว รัฐไทยที่มีปฏิญญาร่วมกับนานาประเทศ นะครับ รัฐ เซ็นไว้แล้วนะฮะ รัฐไทยจะต้องพิจารณาว่าเรายังเซ็นอยู่หรือเราจะยกเลิก รัฐธรรมนูญมาตรา 70 ที่รัฐพึงส่งเสริมและคุ้มครองชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์นะวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ พี่น้อง ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อย่าง ลูกของปู่เขาอี้ที่นั่งข้างๆผมหน่อแอะเนี่ยนะฮะก็เกิดที่ใจแผ่นดิน นะครับเขาคือชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนะ ที่ศาลปกครองสูงสุดตัดสินแล้วว่าเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในท้องถิ่นดั้งเดิมของเขา รัฐไทย กระทรวงทรัพย์ กรมป่าไม้กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จะ ใช้กฎหมายของพรบของกระทรวงทรัพย์ มาตัดสินเรื่องนี้หรืออย่างไรทิศทางจะต้อง บริหาร กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อย่างไร ประเด็นที่3มติครม.3 สิงหาคม53 10 ปีมาแล้วนะครับเป็นปีที่11รัฐไทย มีมติครม.แล้วนะครับ นะฮะทำไมเหตุการณ์นี้ยังต้องใช้กำลัง ไป จับกลุ่มหรือมองเป็นเขาเป็นผู้บุกรุกเขาคือพี่น้องที่กลับไปอยู่ บ้านเก่าเขานะ ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมเขานะ รัฐไทย เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด จะเอาอย่างไงกับประเด็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่ทุกหน่วยงาน นะฮะรัฐบาล กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์จะต้องมาสังคายนากันแล้วว่าปัญหาพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อย่าให้มีที่ไหนเป็นแบบบางกลอย อีก อย่างไร จะต้องมาร่วมบูรณาการแก้ปัญหาความยากจนความไม่มีจะกินนะฮะความหิว ที่เขาอยู่ไม่ได้ที่บางกลอยเพราะอะไร ไม่ใช่คุณ โยกย้ายเขามาแล้วคุณก็หันหลังให้เขาเลยนี่ใช่ไหมที่ทำให้เขาต้องกลับไปใช้ชีวิตเพื่อให้หนีตายความยากความจนนะครับวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดยิ่งไปซ้ำเติมเขาใช่หรือไม่รัฐไทยดูแลพอหรือยังผมคิดว่านี่คือโอกาสนะฮะแล้วพรบที่เราใช้กฎหมายที่เราใช้มีกฎหมายที่คุ้มครองเขาหรือยัง ผมก็อยากจะ เรียกร้องนะครับซึ่งในกรรมาธิการผมกำลังผลักดันอยู่เรื่องพรบส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์นะครับก็อยากจะผลักดันให้เป็นรูปเป็นร่างและ รัฐบาลก็ มี แนวนโยบายที่ให้ศูนย์มนุษย์กำลังผลักดันเรื่องพรบตรงนี้อยู่นะครับจะเป็นการตอบโจทย์แก้ปัญหา กรณีนี้อย่างชัดเจนครับขอบคุณครับ
กรณีที่เกิดขึ้นจะมีการนำเข้าหารือเร่งด่วนในสภาผู้แทนราษฎรไหมคะ
ก็ตอนนี้อยู่ในกรรมาธิการที่เรารับเรื่องแล้วแต่เนื่องจาก ปิดสมัยประชุม
สมัย
ก็เลยเราได้เชิญท่านรองอธิบดีมารอบหนึ่งแต่ดูเหมือนความรู้สึกความเข้าใจทัศนะที่มุมมองของเจ้าหน้าที่รัฐมองต่อกลุ่มชาติพันธุ์มันคนละด้านเลยครับนี่คือทัศนคติที่ไม่เข้าใจเข้าไม่ถึงปัญหานี้ถึงแก้แบบนี้ฮะ จะต้องเข้าใจมากกว่านี้จะต้องศึกษาให้ลึกมากกว่านี้ว่าแก้ให้ถูกทางแก้อย่างไรผมมองว่าแก้แบบนี้ ที่ผ่านมาล้มเหลวมาตลอด และจะต้องสังคายนาและเอาปัญหาทั้งหมดมาวางไว้บนโต๊ะคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจนะครับรับฟังทุกกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ใช่คิดจากส่วนกลางและคิดนโยบายออกกฎหมายมาบริหารนี่คือสิ่งที่ชัดเจนแล้วว่าผิดมาตลอด ขอบคุณครับ
นี่ก็ชาวบ้านนะคะที่มารอนั่งฟัง
นะต่อไป
โอเคครับพี่น้องทุกท่านครับ
มาประชุม
เดี๋ยวพี่เก้งเขาจะทำพิธี
ครับ